ลาบตุ้ยคำแรกเอาคำใหญ่ๆมึงดูล่ะดูนะ
ลาบลาบ
อืม
มาน้ำแน่บัดนี้
อืม
นี่แหละ โอ้เฮ็ดผักไว้เด้อ
อืม
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนพบพ้อกันยายแว้
สวัสดีครับ
พาแซ่บพานัวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อไอ้เสี่ยงคือเก่าพี่น้อง
ครับสวัสดีครับมาพ่อพญายแว่
โอ้ยยายแว่อะไรนะ
เอา พญายเสี่ยงคือเก่า
ไอ้เสี่ยงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มากินลาบพี่น้อง
มากินลาบ
ลาบ กินลาบกินก้อยกันเนาะพี่น้องอาหารบ้านเฮา
โอ้ลาบเหนียวเหนียว ลาบแซ่บแซ่บเอ้ย
ลาบเหนียวแม่นบ่นี่แซ่บแซ่บคักได้อ้ายแซ่บแฮง
ลาบเหนียวลาบเหนียวมีอย่างเงี้ยเนาะผักเนาะมันด้วยผักผักเนี้ย
ผักก็เต็มพระถาดคือเก่าพี่น้องมีอันสะระแหน่มีผักไอ้ใบ อันหยังแหน่เขาเอิ้นใบหยังเฒ่า
โหระพาโหระพา
โหระพาเออผักกับผักแก้มก็เต็มพระถาดพี่น้อ่ง
นี ของมัก
เป็นหยังล่ะ
อันบ้านเฮาเอิ้นผักไท
มะละมะละมะละ
มะละมะละคนไทยเอิ้นมะละ
เออมะละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ผักแกง
ขาดบ่ได้พี่น้องคือข้าวเหนียวนี่เด้ข้าวเหนียวไม่ใช่แม่กองสวยๆงามๆคือเก่าพี่น้อง
เฮ้ย แม่นบ่
ขาดบ่ได้เอาเปิดอ้ายเปิดเปิดเปิด
ฮ้อนบ่อุ้ยเต็มเขาเต็มกองเลยมีนี่
เออเต็มกองบูรูอยู่สีขาวเลยยังน้อย
<laughs>
เอาเจ้าจับไว้เด้ออุ้มไว้เด้ออย่าให้
เออเออเออ
สำลักเฮาตกเด้อมาจ้าคำแรกแห้งหมาน
เออ
ของแม่แม่เอาขึ้นเหนียวแต่เฮ้ย
ทำ โอ้ยเขาซ้ายจังใดนี่
คำใหญ่ๆตาจวดๆเนาะพี่น้องมากินน้ำกันก้อยพี่น้อง
ซ้ายบ่ผ่านน้ำจังใด
เพราะมัน ก้อยบ่ลาบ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 ตุยคำแรกเอาคำใหญ่ๆมึงดูล่ะดูนะ
ลาบลาบลาบ
อืม
มาน้ำแน่บัดนี้
อืม
นี่แหละ โอ้เฮ็ดผักไว้เด้อ
อืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
เอาไว้ผมดีล่ะ
แก้วเตือเผ็ดๆขอโทษขอให้ผู้ว่ากินดิบพี่น้องไม่ใช่แบบกะจิ้มแต่ดิบนี่ล่ะ
แซ่บบ่
อืม ไปไหม
โอ้แซ่บ
อืม
แก้วขมแก้วขม
ผมปะ
ขมเนาะ
ผมจะขึ้น
บีมันตาใสนอนบี
ซื้อตัว
ผมแม่นบี
อืม
บีสดเดี๋ยวคือบีบีบีซื้อโอ้นี่พักกันนี่กินไล่ล่มเลยเรียกกัน
ดี
โอ้ย มึงคุยแล้วมันจังไดโอ้ยตักใส่รถดอกเมีย
คือมันแบบเรา
นั่นบ่
หากินตัวพี่น้อง
อืม
เผ็ดๆขมๆ เกลือ
อาหารบ้านเฮาสุดยอด สุดยอดแล้วคุณ อันนี้ได้กินเมิดแม่เอ้ย พี่น้อง FC แม่แว่
หยัง
มื้อนี้กินอาหารสิงโต โอ้ยคุยคำเนี่ย
คุยทำยังไง เพชรกับตุ้ยใช่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
กลับมา
พี่น้อง FC แก้วคนแก้วขมครับ ผมมักขม
ผมบ่
ผมไต่ขึ้น
มันจะขึ้นเหรอ ยายแหวกกับมักแต่
มะเขือยังไม่สีนั่น
แล้วสีม่วง มันหมกแต่สีชมพูเลย
นี่นะ ใส่หน่อย
ลูกโดดก็มี เอาน้ำลูกโดด
เรียกมือหน่อยเอา
จับปะ
จับอยู่จับจะเรียกมือวะ
เจ้าไม่ได้กินลาบโดดเลยเต่า เจ้าข่อยกระจัดแน่นะจังหน่อย หลายคลิปแล้วพี่น้อง
ยอด
ใส่เครื่องในใส่ตับเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ
FC มีแบบ FC ยายแว้มาเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้กำลังหิวข้าว กินจังซี่ลาบก้อยบ้านเฮา มามามา
โอ้ยบ่
โอ้ยสุดยอด จ้ะ
ใส่ลูกโดด
จะว่ากันนะพี่น้องเอ้ย กูว่ากินดิบ
เขาติดมือได้เฮ้ยมื้อนี้
อยู่สิยื่นต้น
แม่นบ่ แม่นบ่
เขาติดมืออายุสิยื่นขับเขารถพี่น้องสิมาหาเลยว่ะ อี ของแท้ ของแท้ ตุ้ยเอาอุ้ยคือจ้อยตับตอนใหญ่เลย โอ้ยพี่น้องจะว่าเด้อ
สุดยอดสุดยอด แซ่บปะ ถามอีกแล้ว
บอกวันใดอะ จากพระบท
ต้องแพ็คโอ้ต้องแพ็คแล้วสั่นต้องเก็บต้องแซ่บพี่น้อง แซ่บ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 
คำยังไง
อืม ไป
เดี๋ยวข้างหน้ากัน
อืม
กินเราคำยังไงเดี๋ยวข้างหน้ากัน
ตัวจ้ะ พักเตอร์หลาย
โอ้ ลูกโดดพี่น้อง เอาของหนูแจ๊ะๆเลย <laughs> โอ้ยมาเวนวนเลยเนาะ เขาจึงมือยื่นไปหน้า
ลงคนละบาทแล้วบ่เฒ่า
โอ้
ดูน่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้โซ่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 กันมันนั่นนในหน้าตับอยู่ไหม
อืม
เออพี่
ดูนะอืม
น้อง
อืมโอเค อืม
นี่นะ ก็เป็นตับดีใช่ปะ
อืม ไหนฮะ เตี้ยไป
เอาตรวจขออภัยเด้อพวกไปกินดิบ มือนี้มือบุญ
<laughs> บุญของเขา กินลาบเนื้อสิคิดฮอดเขาแม่เนาะ เราก็สิอยากอันนี้ได้แล้วว่ะ
แต่พอยังมัก
อืม
ที่กินต้องมักเป็นตอน ตอนนี้ยาวว่ามี ก็บางทีละ
อืม
ลาบเหนียวเหนียว แต่เยี่ยมจะไหนที่เรา
ผู้สาวแถวบ่มีกันยำ ปักปักมุนมุน
เขาติดมือไปใส่เขาวะ
เอามื้อนี้ ไปซื้อพี่น้อง
ได้ในใจเขาว่า
อืม
พี่น้อง ตัวดูเขา คอยตักอันนี้ดู
ตักหลายใจบ่
ตักตัวล่างๆดู
อืม
จังดีถึงขมป่ะ
อืม เป็นไง
มือสูมือป่ะ
เรื่องไหนหลังเด้อ
พักแท้พี่น้องเล็บซี่เลย
อืมพักเลย
นี่เด็ด
อืมคุยเลยคุยเลย
ตักพักเอาปั้นเนาะ
พักกันเนี่ยก็ล่ะต้องมาเปย์ กำลัง
แม่
เข้ากันมาก
พริกอย่างเดียวมือนี่พี่น้องเอ้ยเอาติดมือ
กินข้าวพี่น้องมันเหมือนมันไม่นักแก่
อืม กินไปเถอะ
อืม
ถ้าเขาจะได้มือเปล่า
อืม ดี ดี
โอ้
เป็นไหน
โอ้ออกหูวางวาบเลยว่ะ
เอาก็จะอัน
กินไม่ว่าตับ
หนึ่งหนึ่ง ขายบ่เบิดพี่น้องมันเหนียวแห้ง ได้ไฟบ่แม่นได้ไฟกินเด้มันติดมือ ดูนะ เก็บพูนจานพี่น้องเอ็ดหลายพอ
หลับพี่น้องเล็บจับเอาเล็บจับ
น้องเตี้ยเอ็ดน้องเตี้ยเอ็ด
เอฟซีมีแบบ
อืม อืม
ก็คือ กัดแบบพริก เด็ดต่อกัด โอมไปเนี่ย รอเล็กหน่อยกินแบบพริกกัดมันเผ็ดได้ไหมนะ โอ้ตับเนี่ย ตับงามเลยวะ
น้อง
โอ้ยใส่นี่เลยเว้ย
หลายเรื่องนะเจ้าเลยเนาะ
มันบ่เข้าเนี่ยมันบ่บักตอน
เมื่อจุ่มเอาจุ่มเอา กินไหนพี่น้องอยากนั่นจ้ะ
นี่ตับ อย่าโอ้ตับสดๆเลย
อืม
พี่น้องเลย อืม อืมอืม ของจับ กินหน่อยปาก ผักกระเพื่ออะไรเหรอ
เดินไป
ซี่มีแบบมาเด้อพี่น้องเลยกินน้ำกันเขาแซ่บๆใส่มันคือหักกันหอมกันตะเขา ต่อว่าบ่ ถ้าพูดกินเนี่ยก่อนคุณว่า
ถ้าบุญจุปลาไปพี่กินเขาแม่นบ่
เอ อ
คือเก่าคือหลังอยู่สุเทพพระพังคือจังเลือโดนคืน
แม่ จะหาคนย้ามาบอกอยู่น้ำพี่น้องกันอยู่ คนบ้านเฮา หนาอีสาน ไปพูดกินปลามาพี่กินเขา
ทุกคนขึ้นยังค่อยถ่าค่อยพี่น้องกลับมาหายายแหวกคือเก่าพี่น้องอ้าว
มามามาโอ้ยตับเจ้าเห็นตับดีใช่ปะ อืม
อืม แซ่บ เนื้อสดเมื่อเช้านี่ไปเนื้อสดดีอยู่ ทั้งฝนตก
หาคนเนาะ
อืม
ขับดีๆเด้อครับรถ
เรียกกินกัน
พี่น้องลงไป เขาติด
เรื่องมือจ้ะ
มัน พี่หาตับจอ ปักตับอยู่พี่น้องเลย อืม อืม โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ด
คือแบบพริกสาวซองมาลูกเดือดไปออกหูตับๆได้เหรอ
อืม
อารมณ์กับพัดหัวของข่อย
นั่นเนาะพัดผมปล่อยพวกหนาไปแล้ว
จะไม่ผมนั่นเนี่ย
บอก ผมพัด หมุนยากจะนำผม ตั้งสีจังบนหมุนยากเนาะพี่น้อง
ผมดกบกไรอยู่จ้ะ
เออ เขาว่าล้านเกียรติไหนเด้ เนาะ
เขาเล่นเขาเล่นเขาเถอะ
โอ้เป็นผู้หาแล้ว ฟังหันรุ่น
ต้องอ่านหิว
สะดอกสะดอกเนาะ
น้ำเอาน้ำเอาเนาะ ไปอิ่มมาเลยเนี่ย
ไปแล้วสิถอยละ พี่น้องเจ้า
เดี๋ยวของเรา ไปแล้ว
เบิ้งของเขาเต็มกล่อง ดูพี่น้อง กินสองคนบกตากว่า
รับสารเป็นปะ
หลักฐานในการกินมื้อนี้ บ่ให้จอยได้ยังไงบ่ต้องลดน้ำหนัก ของแซ่บ
เจ้าเอาเจ้าเอาพี่น้อง ต้องกินต้องเบาเนาะ เอาน้องหัวมวนกันไปแล้วพี่น้องเอ้ยจะไป
พักข้างในหมดจนหมด
หมดเดี๋ยวตั้งห่างมันบ่
เออ
ห่างได้แต่หัวหอมพี่น้องหอมปีหอมยังนี่ล่ะเหลือบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
โอ้
ลากกับบ่หลายดอกเหลือนิดเดียว2-3คำนี่แหละ
เขาก็ติดมือ
จงไว้
พี่น้องเอ้ย
เหลือไว้เป็นบ่
ของแซ่บอีสานแซ่บ
แซ่บบ่เจ้ามันมื้อนี้เจ้า
แซ่บครับ
โดนแล้วเนาะเจ้าบ่ได้มากินน้ำข่อย
แม่น
จ้ะ ไอ้เที่ยงบ่ได้มากินน้ำโดนแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็แซ่บแซ่บอิ่มหนำสำราญกันพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ยายแว่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุก
ครับ
love ทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เออ ครับมื้อนี้สวัสดีครับ แซ่บเนาะ
จ้ะ